สิมีคนกินนำเฮาอยู่บ่วะ สำบายดีเด้อพี่น้อง ลงสิตำบักหุ่งพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
กินหยังก็บ่แล้ว กินหยังก็บ่แซ่บ อืม พอแล้วส่ำนั้นนะ บักหุ่ง สับเองกับมือ บักเล่น บักนาว ปะหงวุ่นๆมา เงียบไปเลย เมื่อยเด้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์ ก็อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง เนาะ นอนดึกอยู่คุมื้อ เมื่อคืนนี้ก็เที่ยงคืน ตามโลดได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้รีรอได้ เมื่อยมโนจิต ยามกลางคืนเราบ่ได้นอนแล้วแบบ ร่างกายเรามันอ่อนเพลีย คิดอยากตำบักหุ่ง เอาละใส่อะไรนะน้ำตาลนะ
ปลาแดกเค็ม
สิมีคนกินนำเราอยู่ เทลงมาเลย กินข้าวกินน้ำก็บ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย เมื่อยโลด อาดยาลงไปสี่เม็ดนะเป็นจังไดบัดนี้หือเป็นจังไดอ้าว แมงวันเซอร์ ไข่ค่อย มันคือดำจังเซ่ ไข่ค่อยคือมาดำจังแซ่ เอามาคือดำปื้อๆสิวะ หืม ไข่ดำ มาเด้อพี่น้องว้ายแมงวัน อืมแซ่บแน่นอน มาเดี๋ยวนี้ ลงมือโลด อย่าได้ซอบ จักสิกินเป็นตาแซ่บหรือบ่เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอิ้นเข้ามาแล้วไหม
เบิ่งจากสภาพ
อ้วนเอิ้น
มาเยอะพี่น้อง จะมันเป็นจังไดแหละ จังไดแซ่บเยอะ หืม เธอไป ต้องพูด น้ำให้เอาเลย อยากกินแต่น้ำ คุณผู้ฟังเอ๋ย อืมหมูยอ
ข้าวปุ้นแห้ง
เอาน้ำมาเนี่ย ข่าวบ่อยาก
ข้าวปุ้นแห้งอันนี้มันคือแบบ ขายเป็นเสร็จก๋วยเตี๋ยว มันบอกรสชาติอันข้าวปุ้นซับ
เหมือนมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่ ฮะ กินสองคน
แต่มันก็บอก ฉันก๋วยเตี๋ยว
กินสองคนพี่น้องเอ้ย
ข้าวปุ้นแห้งมันจะเหนียวกว่าข้าวปุ้นอาหาร
ตัวข้าวปุ้นบีบ มันคือแตกโผล่ๆบ่
อย่างแตก
เส้นข้าวปุ้นอ่ะ อืม แข็งๆจะได้กับบ่ฮู้
บ่ค่อยอยากตำบักหุ่ง
ปากง่วงนอน คือจะคิดจะสม อืม มันเป็นแนวนี้เนาะข้าวปุ้นแห้งเนาะ เอามีดปาดมะเขือปาดไข่อย่างมันดำขลือ โหระพา เงียบเหงา ขอบคุณหลายๆเด้อรักกูและคนที่ถาม อาการของอัน ท่านพ่อเข้ามา ดีขึ้นแน่พี่น้องแต่ว่าเรากินข้าวยังบ่แซ่บ กินข้าวบ่แซ่บ เฮาก็กินข้าวบ่แซ่บคือกัน ถ้ากินอย่างอื่นน่ะแซ่บอยู่ เลิกบ่จูบน้ำแซ่ มันขึ้นไง
สามทุ่ม
ฮะ แล้วสามทุ่มผม
สามทุ่ม แห้งแล้งฝนก็บ่ตก พอได้ตกแล้วก็ สี่มื้อห้ามื้อติด
ที่ไปตกในพายุต้องตอนนั้นนะ ก็พุ่นแห้ง เฮ้ยเองว่ะ มันขากอยู่ได้แบบ มันแบบแข็งๆคือมันแข็งๆกระดานนี่นะ
คุณแห้งมันสิเหนียว
อืม
เหนียวมันสิบ่ นั่นดอก
ยำกึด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  เหนียวแต่ไม่ได้นุ่มเลยแบบเหนียวเลยน่ะ อืม
แต่รสชาติสู่ของมันสดบ่ได้หรอก
ก็แม่นแหละ
มันออกเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
หมูยอน่ะจะต้มเบิดเลยบ่
อืม
เบิดสองเสร็จนะ
แห้งเดียวนะครับ
อ๋อ ซื้อหมูยอมาเป็นเดือนนะ อันน่ะ ฮะ บักไก่
แม่นบ่
มาละแม่
เอามาแล้วนะ
บักเน่าอันนี้ มุนปากไม่อีกเลย มันได้แกงพูดมาให้ป้าเลยมึงดู ไก่มึงไว้แป้นๆเดี๋ยวต้องกินไปเสื่องมาได้
ฮะ
ไว้แป้นๆนะ
เอาไว้หั่นละ
มาทำกันนะ
อย่ามันมากินตำบักหุ่งฮะ มันหมากอยู่บ่เนาะตำบักหุ่งเนาะ
มามา
อืม เสร็จแล้วคุณน้ำขาว มึงก็ขี่คันนี่มา
เขาก็มาแต่หน้าเขาเลยไปเลย
คันให้ทรงประสา ฮะ
เขามาแต่หน้าเขาเลยมีเลยเหรอวะ
แล้วเลยเทียงนะ
ยัง ยังมุงราคา
เหตุแบบดีเลยเป็นบ่
วันนะ เออ สบายดีพี่น้อง
มันปลาบ่วงมันปลาพี่บ่วงคือกะมี
ขอยบ่รู้
พี่น้องคือว่า คือใส่ชุดนี่ว่าซั่น
มาแต่หน้าพี่น้องเลยมื้อเช้านี้ไปเห็ด
บ่แม่นทหารเด้อพี่น้อง
สอง มื้อเช้าไปสองกัวแล้วสองกัวแล้วเขาเขาก็เอามาหน้าเลย
อืม มันเจือนลงบ่หรือยังไง
แม่น
หม่องเก่าอันแล้วที่เขาบอกว่าฝนตกแล้วมันสุดลงอ่ะตรง ครัวแล้ว
มันเป็นโบเลยเนาะไอ้เม
เออมันลงไปเลิกเพราะว่าเอามาหินมาเทละเทกองไว้ มันก็เหยียบมันก็รวบไปรวบมานะกองหินเนาะมันก็เป็นโกนคือเก่าเออ
โยกไหลลงมัน
ไหลลงหวย
ห่วยไอ้ดิไอ้หินนะ
อืม เขาก็กองมาหินเนาะรถเหยียบมันก็ไหลเอิดไปเอิดมา
โอ้ย
อืม
เป็นคุ้มเพื่อ เขาบอกดินทม
คันบ่เฮ็ดหน่อย อันตรายได้คนบ่ฮู้นี่ ขี่รถมารถ มอไซค์นี่ห่วย อย่างฆ่าพุ่นแหล้ว
มันลุบลงกองหิน
อืม สุดนี่หมูเอาให้พี่น้องอ่ะ บ่แม่นบ่แม่นเคยเป็นทหารนะพี่น้อง สุดในซิปหมดเลย <laughs> มีทั้งกางเกงนะกับหมวกนำนะ
สุดนายสิบพี่น้องแต่ว่าไปเฮ็ดเทียงนามา บ่แม่นไปเฮ็ดการมาเลย
หมูมันเป็นทหารบ่ ไผวะ
เป่ามันดง
อืม
ยังได้สุดไล่นะ ไม่ไหวสุดไล่ มีสุดเคี้ยวมั้ง
อืม อิ่มน้ำดิกินแต่น้ำ คอแห้งคอแห้งกินแต่พวกน้ำมัน เดี๋ยวก็ซ่าเดี๋ยวก็นมห่วยตื่นมาเจ็บคอ ไข้พร้อมอีก กินยาเข้าไปสี่เม็ด นอนหลับไปหากระตื่นมาหนึ่งกึดยาตำมะหุง
กะมันสิตายเลย
จูบน้ำใส่ น้ำมึงคืนหนึ่งจูบน้ำใส่เป็นสามทุ่มผมยังได้แล้ว
อืม
เดินจุบน้ำจุบอะไร
บ่จูบบ่ได้มันสิตาย สิตายมาแล้วแหละ
อัน เขาว่า วันที่สิบห้าฝนสิตกบ่
กราบได้เพียงตัวนี้กับพี่น้องเอ้ย อืม เจ๊จอยไปซ้ายคุณมือเนี่ย ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อป้าตั้งสิบสี่นาทีโพดแล้วนี้